สวัสดีทุกคนค่ะ กินข้าวอยู่บ้านแม่นกค่ะ แกงเห็ด แกงเห็ดผึ้ง สวัสดีค่ะ คุณอะไรเนาะเนี่ย คุณ ยายมองไม่เห็น คุณเต้บอกเต้หรืออะไร ยายมองไม่เห็น สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ กินข้าวกับแกงเห็ด แกงเห็ดเมื่อวานที่ยายแกงเองนะ ถ้าใครเข้ามาดูนะคะ แกงเองจ้า โอ้ยบ่เห็นดอกเด้อกับข้าวพี่น้อง เพราะว่า <laughs> ขากล่องอยู่ใส่น้อนี่เนาะ <laughs> เดี๋ยวไปหาขากล่องก็ได้ FC แป๊บหนึ่ง โอ้ย ขากล่อง สวัสดีทุกคนค่ะ มากินด้วยกันนะคะ แซ่บแซ่บแกงเห็ด ใส่น้ำหน่อยๆอ้าวเสือปล่อยคลิป ช่องอื่นปล่อยคลิปเด้งดึงดึงช่องยายบ่มีเด้งค่ะ แกงเห็ดเด้อ แกงเห็ดผึ้งยูคา ไม่ขมนะคะ ต้มน้ำสองน้ำ ต้มใส่ใบมะขาม อร่อยมาก ใส่ยานางแล้วก็ใส่กะทิ เมื่อคืนกินอยู่แต่กินอิ่มก็เลยเก็บไว้กินตอนเช้า ตอนนี้เห็ดกำลังออก มากินด้วยกันด้วยจ้ะ น้องเสียงยายไลฟ์สดอยู่ เสียงมันเข้าดุ สวัสดีทุกคนจ้ะ แกงเห็ดขม เห็ดผึ้งยูคา ต้มสองน้ำ ใส่ยอดมะขามอ่อน ถ้ามียอดฝรั่งก็ใส่ยอดฝรั่ง ต้มสองน้ำ ไม่ขมเลยนะคะ อร่อย แล้วแกงใส่ใบยะนางด้วย เอ้ย น้ำยะนาง น้ำยะนางที่เราตำเอง สีสันก็เป็นแบบนี้ เพราะว่ายายใส่กะทิด้วย บางคนเขาเอาไปก้อย เอาไปลาบ เอาไปยำ ก็อร่อยเหมือนกัน อันนี้ผักใบนางรักกับใบติ้ว อร่อยเหมือนกันนะคะ โอ้ยแมลงวันหลาย อันนี้ใบนางรัก โอ้ย แดดฮ้อนแบบนี้ กินข้าวเสร็จไปทำความสะอาดต่อ อยากกินอีกก็ไม่ได้กินแล้วไม่ ต้องไปหาเองแล้วทีนี้ ถ้าอยู่บ้านยายมันไม่มีเนาะ มันหายาก ถ้ายายไปเจอ แถวนี้เห็ด ถ้าเขาไปเก็บมาใหม่ๆก็โอเค ถ้าเห็ดเผาะไปกินบ้านตัวเองอร่อย มีลอดช่องด้วย ลอดช่องตัวนิ่มๆ กินเยอะเดี๋ยว สวัสดีค่ะคุณอะไรเนาะเนี่ย จะแม่นเหลียวก็บ่เห็นว่าตัวหนังสือเนาะ ขอบคุณค่ะ มากินแกงเห็ดกับยาย ยายมองไม่เห็นน่ะ ขอโทษด้วยเด้อ มันมองไม่เห็น มันเหลียวไปเห็นไอ้แดดส่องตายายนำตอนนี้ แกงเห็ดกับเบิดแล้ว กำลังแซ่บ กินผักสมุนไพร ใบนางรัก ใบนางรักเด้อนี่ โอ้ยเหงื่อไหลไข้หน่อยพี่น้อง มากินข้าวจ้า ยายพากินข้าวมา สวัสดีจ้า กินข้าวกับแกงเห็ด แกงเห็ดที่ยายแกงเมื่อวาน กินยังไม่หมดใส่ตู้เย็นไว้ โอ้ยมันเห็ดยากเด้อพี่น้อง บ่เอาถิ่มง่ายๆเด้อ กว่าจะได้กินต้มตั้งสองน้ำ เป็นชั่วโมง ใช้เวลาต้มนานนะคะ ต้มเสร็จแล้วก็ต้องมาล้าง ล้างแล้วก็เอามาแกง แกงเห็ดนี่น่ะ ต้องใจเย็นๆด้วย กินกับบ่ให้เหลือแล้ว แซ่บกระดอก สวัสดีค่ะ ขอบคุณกับคุณอะไรเนาะเนี่ย คุณโมอะไรนั่น ยายมองไม่เห็นขอโทษนะ แซ่บอยู่จ้ะลูก มาเด้อมากินนำกัน กินแล้วไปเฮ็ดงานต่อ ต้มให้มันจืดเด้อ เห็ดอยู่ค่ะ ต้มสองน้ำ ใส่ ถ้าใครมียอดฝรั่งก็ใส่ยอดฝรั่ง มีใบมะขามเปียก ใบมะขามอ่อนก็ใส่ยอดมะขามอ่อน แซ่บ ไม่มีรสขมเลย คนที่ไม่เคยกินนะ มากินฝีมือยายเขาบอกว่า เอ้า มันคือบ่ขม แต่มันบ่ขมแล้วก็ต้มเป็น ถ้าต้มเป็นมันจะไม่ขม ถ้าต้มไม่เป็นมันจะขม ต้มซื่อๆมันขม ต้มไม่ใส่ใบอะไรเลยนะ คือมันขม ต้มใส่เกลือเปล่าๆนะมันขม ต้องใส่ยอดมะขามอ่อน ใส่ใบฝรั่ง ถ้าได้สดๆมานะคะ ได้มาก็ต้มสองน้ำ เวลาต้ม เวลาเราล้างน้ำ ล้าง ล้าง แล้วก็เอามาต้มใหม่ เวลาเราต้มเสร็จเราก็ไปล้างน้ำ ถ้าเรามีใบมะขามเยอะเราก็รอบแรกเราก็เอาอันเก่ามาทิ้งก่อน เอาอันเก่าทิ้งให้หมด แล้วก็เอาอันใหม่ใส่ไป ถ้าไม่มีก็ใส่ครั้งเดียวแค่นั้นก็ใส่แต่เกลือเอา แต่รอบสอง แล้วเห็ดมันก็จะขาวด้วย เห็ดจากสีขาว สวยไม่ดำไม่อะไรเลย เพราะว่าเราใส่ยอดมะขามอ่อน เห็ดจะขาว ยาย สมร อะไรนั่น คนสวยขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆ ตอนนี้เหงื่อมันไหลออกเบิดแล้ว
ไปที่มันนัดเลยทำเขาจ้างมา แม่บอก ทำเขาจ้างมันมาเขาบอกจ้าง
สิไปหาใส่อีกเนาะ เมื่อวานเขาชวนไปหาอยู่แต่มันอยู่ไกล
บอกมันไปไม่ไหว เห็นอยู่มาไปเห็นอยู่มาไป
บ้านเพิ่นอะ เวลาเห็ดออกเขาทำกินไม่เป็น เขาก็ไม่อยากเก็บมา ก็เลยบอกว่า ถ้าทำกินเป็นนะ เขาบอกว่าถ้าเวลาหน้าเยอะเก็บได้เป็นหำหาบได้เป็นกระสอบ แต่ไม่ค่อยเก็บเราเตะทิ้งหนุนเพิ่นว่าโอ้ยข่อยคือเสียดายที่บ้านข่อยคือหายากแท้ บ้านข่อยโลตั้ง150 บาทเด้คันต้มแล้วก็เลยบางสิ ก็บอกเขา บอกว่าบ้านยายน่ะกิโล150 บาทนะเห็ดนี้น่ะ มันหากินยากเหมือนกัน ถ้าทำเป็นมันอร่อย เห็ดผึ้งยูคาเนี่ยทำเป็นอร่อยมากนะคะ อร่อยกว่าเห็ดผึ้งธรรมดาอีก ถ้าต้มจืดน่ะ ถ้าต้มเป็นน่ะ เขาเก็บมามีแต่ดอกสวยๆเมื่อวานอ่อนๆเขาให้มา ยายไปทำบุญเมื่อวาน เขาเก็บมาจะซื้อเขาเลยแต่เขาไม่ขายเขาให้ เขาชวนยายไปเก็บอยู่วันนี้ บ้านเขาฝนตก เขาบอกว่ามันเยอะ ทีนี้ยายบอกสูตรเขาต้มแล้ว เขาบอกว่าเขาจะเก็บมาใส่ตู้เย็นไว้ แต่ก่อนเขาไม่รู้สูตรต้มไง เขาก็ไม่อยากได้ เขาก็ไม่อยากเก็บ กินของหวานต่อ อร่อยมาก ถ้ามันขม มันจะติดในปากเราเรากินเราไปอะไรก็ขมอันนี้กินแล้วไม่ขม อร่อย
น้ำเราก็จะกินข้าวอยู่ข้าวที่ละ เบียร์ เรื่องจริง
ยายบอกเขาเมื่อวานอ่ะ เขาฟังยายเขาบอกว่า เดี๋ยวเขาจะทำตาม เขาบอกว่าได้สูตรแล้วเขาจะไปเก็บ มันจะไปแย่งกันเก็บได้บัดทีนี้ บอกว่าถ้ามันเยอะเก็บใส่ ต้มใส่ตู้เย็นไว้ เป็นชุดๆ เป็นหม้อๆน่ะหรือว่าเราจะแกงหม้อหนึ่งเราก็ใส่ถุงหนึ่ง อย่าใส่ติดกันเป็นเยอะๆ เวลาแกงมันจะออกยาก เราใส่เป็นชุดเป็นถุงๆ เราครอบครัวใหญ่เราก็ใส่ถุงใหญ่หน่อย ครอบครัวเล็กเราก็ถ้ากินสองคนก็ใส่หน่อยหน่อย ก็เอาใส่เป็นชุดๆๆๆเวลาแกงมันจะง่าย ทำไมบ้านยายไม่อยู่แถวนี้เนาะยายจะไปเก็บ อร่อยจ้ะ แล้วเขาแกะมาเห็ดเมื่อวานมีแต่ดอกสวยๆด้วยนะ FC สวยมากสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายกันเด้อจ้ะ